กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับวันนี้ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่หนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันศึกษานะครับธรรมชาติพระแท้ นะครับ พระพิมพ์นี้ก็ออกไปทางน้ำว่านกับปูนสุกนะครับ ลักษณะของเนื้อผงปูนจะ ออกไปทางสีขาวนะครับ อ่อนน้ำว่าน แล้วก็ นะครับอ่อนน้ำมันตังยิ้วไปบ้างนะครับสำหรับพระองค์นี้ แต่ก็ดูง่ายนะครับ พระแบบนี้ดูง่ายยังไงนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาไปด้วยกันนะครับว่าธรรมชาติของเนื้อปูนนะครับ ลักษณะความเก่าในพระที่ผ่านกาลเวลามานับร้อยกว่าปีนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับในพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์เดียวนะครับกับพิมพ์ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมบอกโปรโมทไปแล้วนะครับ แม่พิมพ์โน้ตล้านห้านะครับ พิมพ์นี้พิมพ์เดียวกันเลยนะครับแต่เนื้อองค์นี้จะอ่อนกว่านะครับ ผมก็ขอโปรโมทให้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ที่สนใจอยากเช่าหาพระแท้นะครับ พระองค์นี้นะครับเจ้าของเปิดไว้ล้านหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยรายละเอียดขอดูองค์จริงได้นะครับต่อรองได้ นะครับ ถือว่าเป็นพระแท้ที่มีความสวยงามนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับองค์ก่อนหน้านี้นะครับองค์โน้นจะสวยกว่าเพราะว่าสีน้ำว่านจะเยอะกว่านะครับองค์นี้จะออกไปทางสีขาวเนื้อปูนสุกจะเยอะกว่าหน่อย นะครับแต่ก็เป็นพระแท้เหมือนกันพิมพ์เดียวกันนะครับ และขอฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ส่งถ่ายภาพพระนะครับส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับพิจารณานะครับ ผมขอบอกนิดนึงว่าอย่าไปแต่งสีนะครับ อย่าไปปรับแต่งสีภาพนะครับ อย่าไปปรับแต่งสีเด็ดขาด นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า เมื่อผมนำมา ให้ลูกค้าเขาดูนะครับคนที่ขอดูพระเนี่ย ถ้าท่านแต่งสีมาเยอะเกินนะครับเมื่อมาเจอองค์จริงคนละสีเนี่ยนะครับมันไม่ได้นะครับ แล้วก็ ลักษณะการดูนะครับของเนื้อปูนก็ดูยากนะครับเพราะไม่ได้เป็นสีของแท้ ถ้าเพื่อนสีสันวรรณะพระเป็นแบบไหนนะครับให้ถ่ายธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็ถ่ายคมชัดแบบนี้นะครับ เมื่อเรามาดูกายภาพของเนื้อปูน ก็จะเห็นลักษณะความเก่านะครับที่ชัดเจนนะครับที่พิจารณาได้ง่าย แต่ถ้าท่านปรับแต่งสีมานะครับ มันดูยากนะครับเพื่อนดูยาก เพราะว่าผิวพระเมื่อทำแต่งสีผิวเนี่ยนะครับ สีสันวรรณะเปลี่ยนไป ก็พิจารณายากนะครับดูเพี้ยนไปเลยนะครับถ้าท่านไปทำเยอะๆนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะถ่ายภาพมาให้ผมพิจารณาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องส่งพระองค์จริงมานะครับถ่ายภาพมาก่อนนะครับ เมื่อมีการติดต่อจากผู้เช่านะครับผมก็ติดต่อไป ให้เพื่อนๆส่งของแท้มานะครับเพราะว่าผมไม่อยากรับผิดชอบนะครับ เพราะว่ากว่าจะมีคน เข้ามานะครับมันก็ต้องใช้เวลา นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเก็บพระไว้ที่ท่านก่อนนะครับ ถ่ายแค่ ภาพหน้าหลังมันนะครับ องค์จริงเนี่ยนะครับถ่ายมานะครับเมื่อช่วงการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยเมื่อผมพิจารณาแล้วนะครับ ว่าแท้ผมก็จะนำมาลงให้นะครับโดยที่พระเนี่ยยังไม่ต้องส่งมานะครับ เข้าใจตามนี้นะครับเพื่อนๆหลายท่านนะครับก็ เข้ามาถามหาที่อยู่นะครับจะส่งพระมาให้เลยนะครับผมบอกก่อนไม่ต้องส่งมานะครับเพื่อนไม่ต้องส่งมา เมื่อไหร่ที่มีนะครับคนต้องการที่จะเช่าที่เขาจะขอดูจริงนะครับเมื่อค่อยส่งมานะครับ ก็ผมจะทำรูปแบบอย่างนี้นะครับ หลายๆท่านที่ส่งพระมาให้ผมนะครับก็มีคนเช่านะครับ บางคนส่งมานะครับถ้าแต่งสีภาพเกินไป นะครับ มันก็ เจ้าของที่เขา ลูกค้าที่เขาต้องการที่จะดูองค์จริงเนี่ยนะครับเมื่อสีเปลี่ยนไปนะครับไม่ตรงกับปกที่ส่งมานะครับเขาก็ไม่สนใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับเพื่อนๆต้องถ่ายภาพให้เป็นสีสันวรรณะจริงๆนะครับ ไม่งั้นเราก็อาจจะเสียนะครับช่องอาจจะเสียด้วยนะครับ เพราะว่า ส่งภาพมานะครับองค์นี้ แต่เมื่อส่งพระมานะครับ กลายเป็นคนละ สีสันวรรณะกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับก็ขอ นะครับประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆใหม่นะครับ ถ่ายภาพให้คมชัดที่สุดนะครับให้ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆให้ขยายขึ้นมาดูก่อน นะครับ ให้เพื่อนขยายขึ้นมาดูก่อนนะครับก่อนจะส่งมาให้ผม ว่าเห็นรายละเอียดเหล่านี้ไหมนะครับ เห็นสีสันวรรณะที่ถูกต้องไหมนะครับกับองค์จริงนะครับ เมื่อซูมขยายขึ้นมาเห็นชัดไหมนะครับระดับพื้นผิวของเนื้อปูน นะครับ ถ้าเห็นเด่นชัดแบบนี้ อาจจะเป็นสีสันวรรณะอื่นก็ได้นะครับให้เห็นชัดแบบนี้ แล้วก็ถ่ายมาส่งมานะครับผมจะพิจารณาให้ถ้าเป็นพระแท้นะครับผมก็จะนำมาลงไว้ให้ นะครับ ท่านก็ใส่ราคามาด้วยก็ได้นะครับส่งมา ส่งส่งภาพมาก่อนนะครับราคาค่อยใส่นะครับ ให้ผมพิจารณาก่อนนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ราคานะครับเอาตามนี้นะครับเพื่อน โอเคครับวันนี้เราก็มาดูนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งแม่พิมพ์ นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นยุคน้ำว่านนะครับเป็นน้ำว่านผสมตังอิ้ว นะครับแต่เนื้อพระ นะครับไม่ค่อยถึงน้ำมันตังอิ้วนั่นเองนะครับก็เลยออกไปทางเนื้อปูนสุก ลักษณะของเนื้อปูนสุกเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะเนื้อขาวๆนะครับ ขุ่นๆบ้างแต่มีความหนึกนุ่มและมีความฉ่ำนวล แล้วก็มีความหดแห้งนะครับที่ชัดเจน กายภาพของเนื้อปูนสุกนะครับ เนี่ยเนื้อปูนนะครับผงปูนเปลือกหอยก็เป็นสีเนี้ย นะครับเนื้อในจริงๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นสีขาวเนี่ย <coughs> นะครับในบางองค์เนี่ย ด้านบนเป็นเนื้อปูนสุกก็จริงนะครับแต่เนื้อชั้นในเป็นเนื้อน้ำว่าน นะครับในพระที่ผมเห็นมาเยอะเนี่ยมีนะครับไม่ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เนื้อชั้นใน นะครับเป็นสีน้ำว่านทั้งแท่งเลยนะครับเพราะว่าผสมน้ำว่านมา แต่ชั้นนอกระดับพื้นผิวเนี่ย เป็นลักษณะของสีขาวๆนวลๆยุ่ยๆฟูๆนะครับก็เป็นปูนสุก นะครับธรรมชาติเหล่านี้นะครับจะมีความหลากหลายซึ่งของเก๊จะทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ ของเก๊ก็จะโปะแป้งมาอย่างเดียวนะครับโปะคราบแป้งมานะครับ เมื่อดูเนื้อชั้นด้านในเนี่ยก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นพระวรรณะสีขาวก็มีนะครับเพื่อนที่ไม่ได้ผสมน้ำว่านเนี่ยนะครับเนื้อปูนชั้นในเป็นสีขาวล้วนก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีของแท้นะครับ เพื่อนต้องทำความเข้าใจให้หลากหลายนะครับสำหรับพระเนื้อพระสมเด็จ นะครับเพราะมีการสร้างหลายครั้งหลายวาระนะครับ อ่าเมื่อมีการสร้างหลายครั้งหลายวาระ สัดส่วนมวลสารในแต่ละชุดแต่ละครั้งนะครับที่สร้างเนี่ย มันก็ย่อมไม่เท่ากันนะครับ คิดง่ายๆนะครับบ้านวัดบ้านเรายุคปัจจุบัน นะครับ ปีหนึ่งทอดกฐินบ้างทอดพระป่าบ้างนะครับในการสร้างพระเครื่องมันก็มี อยู่สองปีสามปีครั้งนะครับมันก็สร้างอยู่เรื่อย นะครับ เราอย่าไปนับอารามหลวงนะครับวัดระฆัง ในการสร้างพระแต่ละครั้งแต่ละคราวนะครับก็มีจำนวนการสร้างที่เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติพระแท้เนี่ยก็มีเยอะนะครับของแท้มีเยอะ เรามาดูเนื้อกันนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับพุทธศิลป์ก็คล้ายๆรูปไข่นะครับพระพักตร์ พระเกศนะครับ ดูดีๆจะหลดซุ้มนะครับพระเกศจะหลดซุ้ม เพื่อนๆดูลักษณะความหดเหี่ยวของเส้นซุ้ม นะครับ เห็นไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมครับกายภาพของเนื้อ ส่วนที่มีน้ำว่านมีลักษณะการงอกของปูนนะครับ ทะลุชั้นน้ำว่านมาเลยนะครับเป็นเม็ดเป็นไข่ๆนะครับเนี่ยเพื่อนดูนะครับลักษณะการงอก เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าน้ำว่านนะครับเมื่อผสมกับน้ำมันตังยิ้วด้วยนะครับก็จะมีความฉ่ำนวลและมันวาวในตัวเลยนะครับจะมีความสวยงามนะครับ ส่วนที่ไม่มีน้ำมันตังยิ้วก็เป็นเนื้อปูนสุกเห็นไหมครับ คละกันนะครับ ธรรมชาติอย่างนี้นะครับเพื่อนของเก๊มันทำยากนะครับ มันจะมานั่งตกแต่งถ้ามันทำจริงๆก็มันทำสีทั้งองค์เลย นะครับของเก๊ ทำสีเดียวกันทั้งแท่งนะครับหรือจะเป็นสีขาวก็ทำสีขาวทั้งแท่งนะครับทั้งองค์ จะมาทำตกแต่งให้เหมือนกับของแท้อย่างนี้ทำได้ยาก นะครับ เพื่อนๆดูลักษณะของน้ำว่านสิครับที่ผสมในเนื้อปูน เห็นไหมครับ สัดส่วนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ระดับพื้นผิวนะครับอยู่ชั้นในด้วยนะครับอยู่ชั้นด้านในเนื้อด้วยนะครับสัดส่วนเหล่านี้ของน้ำว่านเนี่ย มีความสวยงามเห็นไหมครับคละกันปูนสุกบ้างนะครับน้ำว่านบ้างปูนดิบบ้าง บริเวณ พื้นผิวด้านล่างก็เป็นลักษณะของปูนสุกนะครับ สีขาวนวลๆมีความหดแห้งเหี่ยวย่นที่ชัดเจนนะครับ ไล่ไปดูสิครับดูลักษณะความหดตัวของซุ้ม นะครับเห็นไหมครับเนื้อปูนสร้างมาแล้วเป็นร้อยกว่าปีนะครับ เนี่ยต้องมีความหดเหี่ยวอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมครับ ลักษณะของเส้นซุ้มเนี่ยเมื่อหดเหี่ยวเนื้อปูนก็มีความหนึกนุ่มและมีความฉ่ำนวลนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยดูลักษณะของสีน้ำว่าน เห็นไหมครับเนื้อปูนเนี่ย จะมีความฉ่ำนวลดูแล้วนะครับดูแล้วดูง่ายสบายตานะครับเพื่อนดูแล้วเมื่อเราพิจารณานะครับ ดูพระแท้อยู่บ่อยๆ เมื่อไปเปรียบเทียบของเก๊เนี่ยนะครับก็จะ มีจุดที่ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ แยกแยะได้ง่ายหลายหลายอย่างนะครับ นะครับหลักการดูพระเนื้อผงปูนนะครับด้วยหลักวิทยาศาสตร์ก็ดูดูกายภาพนะครับ ดูกายภาพของเนื้อปูนโดยรวมนะครับ ต้องมีความหดแห้งเหี่ยวย่นของชั้นพื้นผิวนะครับของเส้นพุทธศิลป์ต่างๆนะครับต้องมีเหี่ยวมีกร่อนบ้างนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับหดแห้งนะครับเป็นธรรมชาติ เนี่ยลักษณะของพระแท้นะครับ ดูลักษณะเส้นซุ้มนี่ครับเส้นฐานเห็นไหมครับ มีความหดมีลักษณะการผุนะครับที่ชัดเจนมีลักษณะการงอกนะครับที่ชัดเจนนะครับ รูปแบบความเหี่ยวย่นเห็นไหมครับ สัดส่วนที่เหี่ยวกระเทาะผุยุ่ยออกไปนะครับเป็นชั้นๆเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เขาเรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับแบบนี้แท้ดูง่าย แล้วเมื่อเรามาไล่ดูมวลสารเห็นไหมครับเนี่ยมวลสารเหล่านี้นะครับแท้ทั้งนั้น ศึกษาเอาสิครับใครอยากศึกษามวลสารนะครับเพราะกายภาพของเนื้อปูนเนี่ยนะครับมันมีความเก่าชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยรูปแบบการงอกในเนื้อเลยเห็นไหมครับวิวัฒนาการขึ้นมาจาก นะครับชั้นเนื้อปูน นะครับไม่ได้เป็นคราบ ที่มาทำเอาไว้นะครับคล้ายๆใยแมงมุมเนี่ยนะครับ ที่เป็นลักษณะและรูปแบบเดียวอย่างเดียวเนี่ยนะครับ แบบนั้นทำเก๊นะครับเพื่อนก็ระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นพระชุดนี้นะครับ การทำแบบนี้ นะครับออกมาเยอะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับ อธิบายกายภาพของปูนสุกปูนดิบอย่างเงี้ยนะครับดูธรรมชาติของเนื้อปูนเนี่ยแล้วเพื่อนๆหลายท่านเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะดูพระเป็นนะครับ แต่ เพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ของแท้ของเก๊ที่ทำเลียนแบบนะครับระวังให้ดี บางทีอาจจะทำเลียนแบบมานะครับ มาหลอกขายเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ดูให้ดีนะครับระวัง แต่ถ้าเป็นรูปแบบของเนื้อปูนอย่างนี้นะครับ ความหดเหี่ยว นะครับความเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อปูนที่ชัดเจนลักษณะของสีน้ำว่านนะครับ อ ของชั้นระดับพื้นผิว นะครับ ที่มีความหลากหลายอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูสิครับอ่อนบ้างเข้มบ้างใครบ้าจะมานั่งตกแต่งสีผิวนะครับของเนื้อปูนให้ได้รายละเอียดอย่างนี้แหละครับเห็นไหมครับเนื้อปูนมีความฉ่ำนวล หนึกนุ่มเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมครับ ซึ่งของเก๊เนี่ยมันทำเลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนกายภาพอย่างเงี้ยเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับเนื้อปูนนี่ฉ่ำนวลมากนะครับ เนี่ย สวยงาม เมื่อเราดูดีๆเนี่ย นะครับเพื่อนดูสิครับ แต่ถ้าเป็นพระที่แต่งสีผิวมานะครับก็จะดู ฉ่ำน้ำมันทั้งองค์สีก็จะเป็นลักษณะสีเดียวไปเลย นะครับเพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่ามันทำยากครับจะมานั่งตกแต่ง นะครับ เนี่ยสีสันวรรณะเข้มบ้างอ่อนบ้างนะครับ เป็นไปด้วยรูปแบบของธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นเองนะครับสัดส่วนนี้ก็ผสมลงไปนะครับ ไม่ได้กะเกณฑ์อ่ะปั้นมาก้อนหนึ่งนะครับผสมน้ำมันผสมน้ำว่านลงไปนะครับหรือหมักปูนไว้ นะครับ โกดองค์อื่นอาจจะเด่นชัดกว่านี้ นะครับแต่พระแบบนี้นะครับเพื่อน ที่ผมพบเจอนะครับพระที่ผมมีเนี่ย นะครับอันนี้ยกตัวอย่างผม เนื้อชั้นด้านในเนี่ยจะเป็นสีน้ำว่านเลยนะครับเนี่ย ขาวปูนสุกอยู่แต่ระดับพื้นผิวด้านบนนะครับ ขาวแต่ระดับด้านบนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยฝนพระนะครับผมเคยฝนพระเคยทอพระมาก่อนนะครับ ก็จะเห็นชั้นเนื้อด้านในที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นสีน้ำว่านเนี่ยเหมือนสีแดงเงี้ยนะครับเป็นสีน้ำว่านเลย นะครับ เนี่ยธรรมชาติความหลากหลายนะครับ ของพระแท้ เห็นเพื่อนดูนะครับ ของแท้ดูง่ายสบายตา เพื่อนๆท่านใดที่มีพระลักษณะแบบนี้นะครับที่คุณเซียนทั้งหลายเคยตีเก๊ส่งมานะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จผมจะโปรโมทให้ นะครับ และอธิบายเพื่อนท่านอื่นนะครับเข้าใจถึงรูปแบบของความเก่าของเนื้อผงปูนนะครับ ว่าทำไมถึงแท้นะครับที่ไม่ใช่เก๊ นะครับ เนี่ยผมบอกเลยว่ากายภาพแบบนี้มันตกแต่งได้ยากนะครับเพื่อนทำได้ยาก นะครับ ที่ก็ปั้นเนื้อเนี่ย นะครับ ที่พระของเก๊เนี่ยพยายามทำเนื้อเนี่ย นะครับให้มีความหนึกนุ่ม ฉ่ำนวลแบบนี้เหมือนของแท้เนี่ย นะครับรูปแบบการทำคือเขาผสมสารเคมีลงไปนะครับเพื่อน อาจจะผสมกาว นะครับ ผสมสีลงไป ผสมน้ำมันลงไปนะครับ แล้วแต่ผสมพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะครับตามรูปแบบที่เขาทำเกเนี่ย นะครับ แต่ดูยังไงนะครับ สีเนี่ยนะครับในมองที่ผมพบเจอเนี่ยนะครับเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับสีออก เหลืองบ้างน้ำตาลบ้างนะครับ แต่อะไรครับ แต่รูปแบบที่เขาทำมาเนี่ยนะครับมันจะมีความเรียบตึง ไม่ได้หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ อาจจะทำคล้ายๆปูนดิบงอกนะครับเป็นใยๆเหมือนกันที่ผมเคยเห็นเนี่ยนะครับ แต่จะไม่เป็นรูปแบบการงอกแบบนี้ เมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นอะไรครับไม่เห็นความหดแห้งของเนื้อปูนนะครับเพราะมันเพิ่งทำใหม่ ได้แต่อะไรครับ ความฉ่ำนวลของน้ำมันตังยิ้วอย่างเดียวความมันวาวอย่างเดียวนะครับ จะไม่ได้ความหนึกนุ่มแบบนี้นะครับที่เป็นธรรมชาติ เห็นเพื่อนดูให้ดีเห็นไหมครับ มีความหนึกนุ่มมีความฉ่ำนวลนะครับ อของเนื้อปูนถ้าเป็นสีขาวปูนสุกก็มีความนวลของเนื้อปูนนะครับอาจจะเป็น หยาบหยาบหรือผุๆบ้างนะครับ พระองค์นี้ที่ไม่ยุ่ยทีเนี่ยนะครับที่เนื้อบริเวณนี้ยังไม่ยุ่ยเพราะว่าไม่ค่อยได้ผ่านสภาพการใช้ครับ เนี่ยเข้าใจง่ายนะครับเพื่อน ของเก๊เนี่ยทำยังไงก็ไม่เหมือนหรอกนะครับ <coughs> จะมาตกแต่งให้เหมือนของแท้ที่ผ่านกาลเวลานะครับ แต่ถ้าว่า ใบสั่งนะครับ ทำพิมพ์ตำหนิตรงเป๊ะ สีสันวันนี้นะครับพระแต่งผิวเนี่ย นะครับ เหมือนคลิปของท่านอาจารย์ดรแสวงนะครับที่ท่านนำมาเปรียบเทียบนะครับการแต่ง ผิวพระของเก๊ของแท้นะครับเก๊ฝีมือนะครับเก๊เก่าไม่มีนะครับแต่เก๊ฝีมือมีนะครับ เก๊เก่าไม่มีนะครับเพื่อนเก๊เก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เก่านะครับแค่เก๊ฝีมือเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นธรรมชาติที่หลากหลายแบบนี้นะครับเมื่อไปเปรียบเทียบเนี่ยมันทำได้ยากนะครับ อาจจะทำสีสันวรรณะมาใกล้เคียงนะครับแม่พิมพ์ไม่ต้องห่วงนะครับก็เกะได้เหมือนเดะ นะครับแกะตรงเป๊ะตำหนิกับพิมพ์ นะครับ แต่กายภาพของเนื้อปูน นะครับความหดเหี่ยว ของชั้นปูนนะครับความฉ่ำนวลของชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่าน นะครับ จะมาทำให้เหมือนกับของแท้มันทำได้ยากนะครับ รายละเอียดยิบย่อยอย่างเหล่านี้นะครับเพื่อนรายละเอียดยิบย่อยเหล่านี้เนี่ยเพื่อนดูรายละเอียดเหล่านี้ นะครับ ความ ลักษณะการงอกนะครับของน้ำว่านเนี่ย การงอกของปูนดิบนะครับในชั้นน้ำว่านนะครับ ที่ของเก๊ยังทำไม่ได้นะครับ ลักษณะความหดตัวนะครับ ของเส้นสายลายพิมพ์ที่เป็นธรรมชาติหดบ้างผุบ้างกร่อนบ้างงอกบ้างนี่เห็นไหมครับ เพื่อนต้องพิจารณาธรรมชาติเหล่านี้ ให้หลากหลายเห็นไหมครับรูปแบบการงอก เนี่ยทั้งนอกทั้งในนะครับทั้งเป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นผดเป็นไข นะครับเป็นผลึกผลึก ในของแท้ในพระแท้นี่มีนะครับ เห็นไหมครับ ชั้นบริเวณนี้เป็นปูนสุกขึ้นไปเป็นปูนดิบกับน้ำว่านนะครับ สัดส่วนมีความหลากหลายเห็นไหมครับอ่อนบ้างเข้มบ้าง องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเหล่านี้นะครับเพื่อนนำมา ประยุกต์ใช้นะครับนำมาเป็นหลักในการพิจารณาสิครับ นะครับ เพราะของเก๊เนี่ยแม้แต่เซียนเก๊ฝีมือเนี่ย นะครับ มันยังทำแต่งผิว แต่งสีพระเนี่ยนะครับมันยังทำในโทนสีเดียวกันเลย นะครับจะมาจะไม่มานั่งตกแต่งนะครับทำสี ให้เป็นเข้มบ้างอ่อนบ้างนะครับ เห็นไหมครับ คละกับปูนสุกบ้าง นะครับเนี่ยแบบนี้มันจะทำไม่ได้นะครับ ผมเห็นแล้วว่าไม่มีใครทำได้หรอกนะครับไอ้เก๊ฝีมือ อย่างดีมันก็ทำสีผิวเดียวกันนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็สีอมเหลืองไปเลยเหลืองอมน้ำตาลทั้งองค์นะครับ รูปแบบการตกแต่งแบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับ ไอ้เก๊ฝีมือฝีมือที่เขามาโชว์กันนะครับรูปแบบอย่างนี้ยังทำไม่ได้ นะครับผมขอยืนยันแล้วยังทำไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของเนื้อสีขาวนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เนื้อพระจะออกไปทางวรรณะสีขาวปูนสุกนะครับ แต่ก็ดูดีๆจะมีความ หดเหี่ยวเนื้อปูนชัดเจนนะครับมีการหดตัวหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อปูนที่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเนื้อปูนนี่มีความหนึบนุ่มนะครับฉ่ำนวล แต่ไม่มันวาวนะครับ เพราะว่า สัดส่วนน้ำมันตังอิ้วเนี่ยมีอยู่น้อยนะครับง่ายๆเห็นไหมครับด้านหลังก็อีกสีสันหน้าหนึ่งด้านหน้าก็อีกรูปแบบหนึ่งอาจจะมีน้ำว่านบ้างเห็นไหมครับอ่อนๆเนี่ย ผิวพระมีความหลากหลาย และเม็ดแดงเห็นไหมครับ เนื้อเนื้อเม็ดแดงจะมีลักษณะที่มีความ หนึกนุ่มนะครับมีความมันวาวของเนื้อดินกำแพงนะครับเมื่อเทียบกับองค์แรกนะครับที่ผม ลงไปแล้วนะครับ เนี่ยมวลสารนะครับ ให้เป็นเม็ดสีเหลืองๆเหล่านี้อย่างเงี้ยนะครับมีทุกองค์นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นมวลสารชนิดเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ในพระแท้เนี่ยที่ผมมีเนี่ยแม้แต่ของเพื่อนๆเห็นไหมครับ มวลสารเม็ดนี้นะครับยังมี นะครับ ถ้าส่องดูให้ดีเนี่ยนะครับมีแน่นอน แต่ไม่ทราบว่าเป็นเม็ดอะไรนะครับ มวลสารอะไร เห็นไหมครับ รูปแบบการงอก เนี่ยแม้แต่ด้านหลังนะครับ ก็ยังเห็นลักษณะการงอกของปูนที่ชัดเจนนะครับในจุดกร่อนก็งอก เนี่ยความบดเหี่ยวเห็นไหมครับบ้านดูสิครับในจุดกร่อน เห็นไหมครับก็ยังเห็นลักษณะการงอกของปูนนะครับ รูปแบบอย่างนี้นะครับเพื่อน นะครับพระแท้เนี่ยเราใช้หลักรูปแบบนี้เห็นไหมครับลักษณะการงอกบริเวณนี้ไม่ชัด นะครับ ดูง่ายๆนะครับเพื่อลักษณะการงอกในจุดกร่อนเนี่ยรูปแบบนี้นะครับที่ผมติ๊กวงกลมมาเนี่ยเห็นไหมครับจะเห็นเป็นเม็ดเนี่ยยื่นๆไปเนี่ยนะครับนั่นคือการงอกของ ปูนนะครับ ปูนดิบนะครับที่ค่อยๆงอกค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นนะครับ ในพระแท้เนี่ย ส่องดูให้ดีนะครับมีทุกองค์แหละ นะครับจะก่อเกิดรูปแบบอย่างนี้ทุกองค์ เนี่ยพระผ่านการลงรักมานะครับก็ยังเห็นรักอยู่บ้างนะครับสีดำ เนี่ย สัดส่วนที่เหลือก็ลอกล่อนไปหมดแล้วนะครับ อ่านะครับเพื่อน สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับหรือพี่ๆป้าๆน้าๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ นะครับ อ่าก็ สนใจอยากจะเช่าหาพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ท่านแคปรูปหน้าจอนะครับถ้าผมโปรโมทอ่าให้ในพิมพ์ในคลิปไหนนะครับก็แคปรูปไว้ได้นะครับแคปรูปไว้ได้แล้วก็ส่งมานะครับในช่องทางไลน์นะครับหรือโทรติดต่อมาก็ได้ นะครับ หรือเข้าไปแอดไลน์ก็ได้นะครับผมจะมีลิงก์ไว้ให้แล้วส่งภาพมานะครับ สนใจก็ติดต่อมา สอบถามได้นะครับ พระแท้ ที่มีความสวยสดงดงามนะครับที่ของเก๊ทำเลียนแบบได้ยาก พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้นะครับ อ่านเพื่อนดูนะครับ ผมให้ดูพิมพ์ก่อนหน้านี้นะครับเหมือนกันเลยแต่สีองค์โน้นจะเข้มกว่า เนี่ย นะครับเห็นไหมครับสององค์ พิมพ์เดียวกันนะครับลักษณะใกล้เคียงกัน นะครับแต่องค์นี้จะเข้มกว่า นะครับองค์นี้สีน้ำว่าน นะครับจะเข้มกว่า นะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ล้านห้านะครับ ล้านห้าองค์นี้ในคลิปแรกนะครับ องค์นี้นะครับหนึ่งล้านนะครับแตกต่างกันที่ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆดูให้ดีเห็นไหม องค์นี้เนี่ยบนพระพักตร์จะมีหลุมอยู่นะครับรอยหลุดของมวลสารนะครับ แต่ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเนื้อพระลักษณะทุกอย่างธรรมชาติเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่ สีน้ำว่านนะครับสีธันนะ องค์นี้จะอ่อนกว่านะครับองค์นี้ก็เปิดล้านห้าจะเข้มกว่าสวยกว่าหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นพระแท้เหมือนกันทั้งสององค์นะครับเพื่อน ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ องค์นี้ล้านหนึ่งนะครับโทรมานะครับติดต่อสอบถามต่อรองได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยนะครับได้ศึกษาพระแท้นะครับได้ทำความเข้าใจนะครับกับ ลักษณะของปูนนะครับที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับ ลักษณะแนวทางวิทยาศาสตร์นะครับรูปแบบการงอกของปูนสุกปูนดิบนะครับรูปแบบการสึกกร่อนนะครับรูปแบบของชั้นน้ำว่าน นะครับที่อยู่ในเนื้อปูนนะครับที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับเป็นลักษณะยังไงในพระแท้นะครับกายภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าเราศึกษาก็คือเป็นหลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ หลักวิทยาศาสตร์ก็คือนะครับเราก็มาวิเคราะห์นะครับดูกายภาพของเก๊เป็นยังไงของแท้เป็นยังไงนะครับเนี่ย ลักษณะการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อปูนนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเป็นหลัก นะครับวิทยาศาสตร์นะครับการดูกายภาพหดแห้งเหี่ยวย่นผุพรุนของเนื้อปูนนะครับรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่พระที่แต่งหรือทำมานะครับองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เรานำมานะครับศึกษานำมาพิจารณาในการ นะครับเปรียบเทียบพระแท้ นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ